สิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนและรักษากำลัง
ต้อนรับเข้าสู่จากทำเนียบถึงตำบลนะครับกับรายการเพื่อนเกษตร
ใน
ที่จังหวัดสมุทรปราการ อำเภอบางปูแห่งนี้ ไม่ได้มีเพียงสถานพักตากอากาศ หรือสะพานสุขตาเท่านั้น แต่ยังมีป่าชายเลน ที่ชุมชนเล็กๆอย่างชุมชนตำรุคอยดูแลใส่ใจสิ่งแวดล้อมอยู่ใกล้ๆบริเวณนี้อีกด้วย
การปลูกป่าชายเลนเนี่ยนะฮะ มันก็มีประโยชน์มีประโยชน์อย่างมากเลยก็คือหนึ่ง นะครับเพื่อไม่ให้คลื่นกัดเซาะตลิ่งนะครับแต่บางครั้งถ้าหากว่าเราไม่มีตัวกันคลื่นนะครับมันก็ไม่สามารถที่จะทำให้ต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยมันยืนตัวอยู่ได้นะครับอย่างที่เราได้เห็นเนี่ยนะผมน่าเสียดายมากนะครับ การปลูกป่าถามว่าจะมีประโยชน์ไหมมีประโยชน์อย่างมากนะครับเพราะว่าทรัพยากรธรรมชาติ ที่เกิดจากชายฝั่งนี้มหาศาลมากเกี่ยวกับวงจรชีวิตสัตว์ทะเลนะครับเป็นประเภทกุ้งหอยปูปลานะครับมันจะเป็น กำเนิดของเขาเป็นแหล่งพักพิงของเขานะครับ
แต่ก่อนที่ทุกคนในชุมชนจะเริ่มใส่ใจธรรมชาติรอบๆตัว หลายคนก็ต้องพบกับปัญหาและผลกระทบจากธรรมชาติที่เสื่อมโทรมไป
หาปลาปรากฏสมัยก่อนดีกว่าก็ได้แย่บางที30-40 โล 40-50 โลเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยดี ตอนนี้ไม่ค่อยได้10 โล 5 โลเนี้ย ก็คุ้มอ่ะ
เมื่อผู้ใหญ่ในชุมชนช่วยกันดูแลป่าชายเลนแล้ว ในฐานะประธานชุมชนยังเห็นความสำคัญในการปลูกฝังการรักษาสิ่งแวดล้อมให้กับเยาวชนในชุมชน
ส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่เห็นความสำคัญของเด็กแต่ผมมองว่าเด็กนี่แหละคืออนาคตของเราในวันหน้าเราต้องปลูกฝังวิสัยเขา เพื่อให้เขาได้เข้ามาร่วมกิจกรรมให้เรียนรู้ ผมมองอนาคตของเด็กเนี่ยมันจะต้องเก่งกว่าเราไม่ต้องฉลาดกว่าเรา
การดูแลอนุรักษ์ธรรมชาติ นอกจากจะได้ฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมแล้ว ยังนำมาสู่ความสามัคคีในชุมชน เพราะทุกคนต่างมีใจรักและหวงแหนธรรมชาติที่อยู่ใกล้ตัว
สร้างความสามัคคีนะครับทำให้พี่น้องประชาชนนะครับมีจิตสำนึกนะครับคนที่ ไม่เคยได้มาทำงานเกี่ยวกับส่วนรวมก็ออกมาทำงานเกี่ยวกับส่วนรวมทำให้เกิดประโยชน์ทำให้ชุมชนเรามีความเข้มแข็ง
สำนักข่าวแห่งชาติ กรมประชาสัมพันธ์ รายงาน
แล้วก็อยากจะฝากไว้นิดหนึ่งว่าให้พี่น้องประชาชนนะครับช่วยกันนะฮะปลูกป่าชายเลนนะครับเพื่อได้ฟื้นฟูธรรมชาติของเราขณะนี้กำลังเรียกว่าเข้าขั้นวิกฤตนะครับมันสูญเสียไปหลายหมื่นไร่แล้วนะครับให้ความสนใจในส่วนนี้เป็นพิเศษด้วยนะครับ